สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนสุหม่องสุบอน สบายดียามบ่ายพี่น้อง พบพ้อกับช่องน้องมิคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ หาก็มาแต่วัดพี่น้องเอ้ย เอาหินเอาทรายขนหินขนทรายเข้าไปไว้ เตรียมก่อธาตุให้พ่อใหญ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
บ่าวไข่แฟนน้องแคท น้องน้อยสบายดีป่ะลุงนะลูก เอ้ยนางงาม พูด เอาไปชี้แล้วแล้ว แม่หนูน้อยเข้าครัวพี่น้อง
อย่ามาเบิ่งปิอะไร
บ่เบิ่งดอก เจ้าก็ไปอันนั้นอยู่ที่ห้องน้ำปะติ โอ้ย <laughs> เพิ่นเข้าครัวเฮ็ดหยังสู่ไว้สิสิสู่กินบุ สิเฮ็ดหยังสู่กินน้อ
สวัสดีพี่น้อง สิตำเห็ด ตำเห็ดเข็มทอง ใส่แตงกับ ผักบุ้ง
หมูยอนำบ่น่ะ
หมูยอนำ
อืม ตำสู่ พี่น้องที่ไป ขนหินขนทรายช่วยกันนี่นะพี่น้องเขา บ่าวต้นแฟนน้องแคท น้องดำ ช่วยกันให้ก็มา หมูยอเพิ่น กำลังเตรียมเครื่องอยู่ตอนนี้
ห้ามเอาจองมาหน่อยห้าม
ลวกมาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
จะเผ็ดไหมนะ
หือเอาเผ็ดๆบ่ ตำเผ็ดๆ
ขับรถมานะมาขับรถเจ้ารถจักเฮียง เบาแหว่งแล้ว
หือข้อยว่าขับรถอันลุงแฮงก็เบาแวม
อืมของเจ้าเบากลัว
แม่นจ้ะบ่
แถมเต้นโยลงลง
<laughs> รถจีนกับรถอันนั้นเนาะ ของจีนกับของไทยบ่คือกันนะ
เว็บจีนกับเว็บไทยบ่
อืม เต้นแฮงไดคุมหน่อยหนึ่งจักกระดึงโลด
ถือเลขสามตัวก่อนจะเอาเว็บไทย ราคาเท่าไหร่เว็บไทย
ห้าหมื่นบ่
อ่าแต่ซื้อหน้าไปถุง
อืม น้ำปลาแดกปรุงลงไปพี่น้อง น้ำปลา
ลองเป็นงัวใส่ตำลัง
เล่น คมมันก็เบิดแล้วยายมันคุ้งโคกเลยติ
กุ้งหกแล้วจัง หน้ามาอันนี้คือเบิดว่ะแจกกันเนาะ
อืม
ใช้อะไรตัวไฟปมันบ่อยากมีน้ำมันน้ำอ่อน
อืม มะนาวบีบลงพี่น้องมันเนี่ย
อ่า
เป็นนัวพี่น้อง
<laughs> นอนแต่สิได้บ่น่ะ บ่ย่านนอนแต่สิได้นะ บ่ได้เอาตองเอาน้ำได้ ยายมันบ่มีน้ำ
ใส่หมดเลย
โอ้ยมีน้ำ
มันยัง มาทั่วกับมักแตง
ใส่แล้ว
บ่จับหน้ากล้อง
อืม
อาเธอพี่น้อง
เป็นตาสิบ่แซ่บเนาะ
เบิดหรือบ่เบิด
เบิดหรือบ่เบิดไปเบิ่งไปรุ่นน้ำกันพี่น้อง
กัน เออ
อ้าวเจ้
ลาสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สัมพ่อได้กินสวดๆกู
อาเธอ
น้ำลายแตกเด้
อยากกินน้องไง อีอา
แซ่บแน่นอนพี่น้องมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อทุกคนเด้อ
อี
ยังก็นะฮะ
กล่องใหญ่ไหมล่ะ
กลับก่อนพี่น้องสบายดี
สวัสดีป้าลุง
ป้า
หนูหน่อยคือบ่สบายดีปะลุงอีลูก
เฮ้ยใครคือว่าอย่างมา
มาไหมใครใส่แคทเด้
น้าโอนอยู่ไหม
มามาลงมือ
มามาพี่น้องมาไปกินเด่นคุณน่ะซาจ่อยจิ้มสามจิ้มสี่
เลิกพี่น้อง
ใส่ลุงแต่แล้วแล้วก็บ่เอิ้น
ตะคอนมานะ
จิ้มมันจิ้มกิโลได้พี่น้องเลย
มามาทำไม
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อโอ้ย
เราจะมาของลุงแค่นี้แหละ
ตามมา
กล่องใหญ่เตะบ่
เหนื่อย
ให้ให้ประเทศดูที่กล่องน่ะ
มันนะ
สวัสดีครับ
เสร็จแล้วเห็ดเค็มพี่น้อง
โอเคให้ประเทศ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
กินไหมโอเค
ดัก
เริ่มโตเริ่มส่งมาเด้อ
บ่มีหมองเขา
มาป้าเอาไหม
เอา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 
นี่เขาจ้อยเนี่ย
เอาสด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 ก่อนลูกน้ำลายแตกเลย
กินก่อนก็อิ่มก่อนแล้วเฮ้ย
ก่อน
ก่อนอิ่มก่อนลูก
บ่กินน้ำล้างก็บ่อิ่มเด้อ
แต่น้ำไว้
ชาวจ่อยเอาเบิดแหละตอน
เมาเลย
กินแล้วก็กินได้บ่นะเออเก่งนะดี
อืมมา
มาป้านะ
ฉันก็รอที่เข้า ตอนนี้ฉันก็อยู่กับไอ้ฟาง
อืม
รอไปก่อนเฮ้ย
เปลี่ยนคิวกันพี่น้อง
ไม่เป็นไร
น้อยมาแม่
ไม่เป็นรอได้
เออ
บักปลาทู
จ่อยกันจักบาทพี่น้อง
จ่อยหยอกมา
กินอย่างเดียวบ่เด่น
ทั้งกินทั้งตีประเด็นจ้ะ
หยอก
แจกขวบด้วย
จวดจ้าดเลยบ่
ของทั้งคูคำเดียว
แซ่บแซ่บเบิ้ลหาสิบพันกีบ
เองที่เบิด
มันมันเฮงเฮง
เองเบิดหลาย
เอาบินไปไว้เส้นหรือเปล่า
ใช้ของข่อยนะ
หน่อยกูนะเจ๊บินกูนะ
ปลาสองหก
สองคำ
บินสองคำหัวล่าเลย
ครับครับ
เอาป้าครับ
คือออกอ่ะ
เว้ย
มันคอ
กูไปถิ่มมันบินกู
ข้อติ
บ้ามึงเอามาให้
กูถิ่มใส่
ว่าเอาข้อติพลังข้อติ
สบายดีพี่น้อง มีการตบตบร้านเคยร้านเคย
ไอ้ต้นได้ซะ ลงแล้ว
เท่นะ
เห็นอย่าง
ต้น
นิ่งถอยเฮา
แคทไปใช่ไหม
นิ่งถอยเฮาค่ะตะเฮงเลย
นอน
ตัวอย่างขับก่อน
หมูกิน
โอ้น้ำลายแตกดิ อย่าเพิ่งยานี่น้องดำ ล่าไว้เถอะนะ แล้วสาวเขามามันก็เราพวกกินน้ำกำกินล่าเหรอ
หมูย่อเบิดเลยล่าลูก
ใช่จอย
ตะกี้รถ จับใส่จับใส่
ง่วงสบายดีผู้สาวหน่อยแม่
สวัสดีผู้สาว
สบายดีพี่น้องแน่
สบายดีพี่น้อง
เออ ต้องให้บอกไหมมันง่วงเนี่ยก็ทิ่มตาเลย
ใครคนหล่นวะ
ลอยมาเด้อ
ชื่อใจ
ทีมงาน อัน
มามามา
ครัวหน่อยสาวจอย
อืม
แล้วเสียน้องไปเสียได้อ้าย
อืม
ลุงเจดำเอาเลยเอาเบิดสอง อืม
แซ่บๆพี่น้อง
เสียบแล้วบนฟังเพชร
เรือแต่ไล่กระตุกเนาะ
กินแรงอย่างยาเนี่ย มาลายมาต่อลาย
ถึงเว้ย
ไว้ว่าเที่ยงไผมาเสาสิดอก
บ้าวเถิน
เอาแล้วผู้ใดผู้ใดมันๆน่ะก็มากินเด้อ ผู้ใดน้ำสมน้ำเคี้ยวเด้อเฮ้ย
ล่าพี่น้องมันจะเที่ยงคือ
เอา
สิน
นั่งบ่เต็มที่แล้ว
สิน ใส่น้ำสมน้ำแดง
หลานเคยถอยให้
เอาบักอันนี้
โอ้ขนาดเงินเมียยังไม่ให้เห็นด้วย
เออเหยียบกูหมา
ไม่นานขนาดเงินเมียยังไม่เห็นด้วยเลย
สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินตำถั่วพี่น้อง
ง่วง
ตำยัง ตำเฮ็ดพี่น้องว่าเลยชื่อ ตำเฮ็ดพี่น้องมาเด้อมาเด้อ แกง่วงนอน
ตาอยากปิดบ่
ตาอยากปิด
ช่วงวะ
บ่กินบ่ลุง
ลุงกินเลยได้
กินแล้ว
กินแล้ว
นอนสี่ทุ่มหอดตีสี่ยังมาง่วงนอนอยู่โคตรพี่พี่ตาคอยพี่น้อง
ทันอยู่แล้ว
ไม่ใช่น่ะ
เออแล้ว
โอ้แซ่บเลยพี่น้อง นัวขนาด
แซ่บอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
แซ่บนัว
ขอไปคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องบัดกูสุคนสมองสุบอลที่ติดตามที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามาชม
ข้าว
ขอบคุณทุกคอมเมนต์
คือเหลือมือเซยเนาะ
ขอบคุณทุกกำลังแห่งใจที่ส่งมาให้เนาะขอให้อยู่ดีมีแห้ง
ใช่แล้วป้า
เบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
ตกลงตัวไหนของกูกันแน่วะนี่
อายุหมั่นขวัญยืนเฮงๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าสำบายดี
แต่กี้ยังไม่ได้ใช่